กราบสวัสดีกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ johnny x นะครับผมวันนี้ก็ผมเรามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Angry Birds นะครับผม เป็นภาคสองด้วยนะ นี่ ด่านแรก ไป ง่ายๆอ่ะครับ คือมันเป็นเกมที่แบบอยู่ในตำนานอยู่เลยนะเกม Angry Birds เนี่ย เฮ้ย ตัวแดงมันมีอิสริต เออเท่ดิ โอ้หมูมันแย่งไข่ไปทุกคน อ่า ตอนนี้ผมยังได้ตัวแดงอยู่นะ ตอนนี้ยังได้ตัวแดงอยู่ รอสิครับ เอามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่ เพย์เกม เหมือนเราจะเจอหมูตรงด่านที่ห้านะทุกคนเดี๋ยวผมเล่นถึงด่านห้าเลย เป็น อี พี นะเป็น อี พี อี พี นี้เป็น อี พี แรก เอาไงดีนี่นะตรงนี้นะผมว่า อ่าไปด้านต่อไป เอาไงดี ผมมาตรงนี้เลยนะ ง่ายๆอ่ะทุกคน เกม Angry Birds สามารถซื้อใน Play Store ไม่ได้ซื้อนะทุกคนเล่นฟรีใน Play Store นะทุกคน สามารถโหลดมาเล่นกันได้ อ่าเอากุญแจก่อน อ่าผมขอไข่เป็นตัวนี้แล้วกัน ชึบนี่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน น่าจะเป็นตัวมาใหม่ เฮ้ย Angry Birds ภาคสองมันมาเว้ย นี่มา อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ตัวนี้คือมันจะเหินลงมาโป๊ะอย่างนี้โอเคสวย ไปครับผม ตัวใหม่ตัวใหม่ เอ่อ โอเคเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ ไป ปุ๊บ ทีเดียวตายครับ ได้ต่อไปนะทุกคน วันนี้ดีกว่า อุ้ย ไปได้อีกแล้วไปอีกหนึ่งด่าน ต่อไปเป็นด่านที่สามทุกคน เราจะตามถึงแบบ ไอตัวใหญ่แล้วนะจะตามถึงไอตัวใหญ่แล้วนะ อันนี้คืออะไร ง้างเต็มปอกง้างเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแกงทะแยงมุมแล้วก็ ทีเดียวเหมือนเดิมครับผมจบภายในทีเดียวเท่านั้น ชิวๆอะครับ โอ้ย ได้ไหม ตูม ง่ายๆ ตึ้ง สามดาวเต็ม โอ้เกมนี้ มันใช้ยังไงเกมนี้ไอตัวนี้ ง้างเต็มคอล้อเต็มแข้งนะ แฮวแดก ได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่า เรียบร้อย นึกว่าจะแพ้ซะแล้ว นึกว่าจะแพ้ซะแล้วแต่ดีนะยังที่ชนะ ไปครับผม ด่านที่ห้าแล้วนะน่าจะเจอพวกหมูแล้วแหละ เอายังไงดี เฮ้ย เป็นไงอะครับอันแรก ลุ้นอันที่สอง ว้าวปุ๊บ ดีนะผมยังมีอันนี้ โอ้ยโหชนะ โอ้โหนี่ไงไอตัวใหญ่นี่ไงที่มันขโมยไข่ไป เจอสักที อ้าว อย่าง้างเต็มข้อรอเต็มแข้ง ไปไปไปแล้ว เดินไปดันไปดันไป ดันไปโดนไอ้หมู ไอ้หมูอ้วนไอ้หมูยักษ์ ฟุกชนะเฉย ฟุกชนะเฉย แล้วได้กล่องของขวัญมาด้วย ลุ้นผมเอาตรงกลางซัดเมื่อไหร่เอาตรงกลางซัดเมื่อไหร่อันนี้คืออะไร ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน อ๋อใส่มงกุฎ นี่มีมงกุฎใส่นะ เอ้ยตัวพ่อตัวยักษ์ มันเอาไป มันยังเอาไข่ไปได้อีกไอตัวยักษ์ เจอกันด่านที่สิบ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันด่านที่สิบนะครับผมวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปติดต่อกันด่านที่สิบนะครับผมอย่าลืมนะครับผมบ๊ายบายครับ